ท่านผู้ชม อันนี้คือฮกหลง ฮกหลงสั่งมานะคะตอนแรกก็ต้นนิดเดียวนิดเดียวนึกว่าจะไม่รอดตอนนี้ก็มี3ใบแตก3ใบขึ้นมานะคะมีความหวังขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูความสวยงามของเขาเป็นฮกหลงนะคะ สวยค่ะ กำลังน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูมากเลย น่ารักเดี๋ยวฝากไว้ก่อนฝากไว้ตรงนี้แหละ ฝากไว้ตรงนี้ ส่วนทั้งหมดนี้ก็คือจอมทัพนะคะเดี๋ยวเราให้อาหารเสริมเขาหน่อย เป็นอาหารเสริมนะคะ ที่เหลือจากการพ่น ดอกหมากผู้หมากเมียส่วนที่เหลือเราก็เอามาพ่น ต้นไม้ของเรานะคะ เนี่ย พ่นไปเลยค่ะ ว้าว อุ้ยแม่ อยากให้ท่านผู้ชมดูกระถางนี้ เมื่อเช้านี้ ค่ะให้ปุ๋ยมาให้น้ำ สวยมากเลยค่ะจอมทัพ สวยมากเลยค่ะกระถางนี้สวยมากนะคะท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะคะ ยังพอมีแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมอยู่นะคะยังพอมีแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมอยู่นะคะสนใจทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้นะคะ เป็นจอมทัพนะคะ ใบเขาสวยมากใบเขาใหญ่สีสันเขาก็ โดดเด่นมากเลย สมบูรณ์มากเลยนะคะต้นนี้กระถางนี้นะคะท่านใดสนใจก็ลองมาคุยกับเกษตรปังๆดูได้นะคะลองทักมานะคะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้นะคะท่านผู้ชม มีจอมทัพอย่างเดียวนะคะอย่างอื่นไม่มีแต่ว่าอย่างอื่นก็มี ก็คือสั่งฮกลงมาแต่ว่าเราก็จะปลูกเอาไว้ทำพันธุ์นะคะไว้ขยายพันธุ์ แต่ตอนนี้เราก็อยากจะแบ่งปันจอมทัพนะคะ สวยค่ะสวยอันนี้สวยมาก หนึ่งกระถางนะคะ แบ่งปันได้นะคะแบ่งปันได้นะคะ เพราะว่าเราก็มีหลายกระถางอยู่นะคะ หนึ่งกระถางไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกกระถางหนึ่งนะคะที่เราอยากแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะคะ โอ้โห นี่ก็สุดยอดสุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชม สวยมากค่ะสวยมาก สวยมากอลังการมากเลย กำลังเจริญเติบโตเหมือนหนุ่มเหมือนสาวเป็นหนุ่มเป็นสาวกำลังแตกใบแตกยอดแตกใบนะคะ กระถางนี้จะมีอยู่2ต้น นะ ตอนที่คุณลุงปลูกน่าจะเอาอีกต้นหนึ่งหัวเล็กๆเขามาแจมเอาไว้ก็เลยกลายเป็น2ต้น สวยค่ะสวยสวยมาก เด่นมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะหนึ่งกระถาง อยากแบ่งปันอยู่ประมาณกี่กระถาง2กระถางนี่กระถางนี่ก็สวย อุ้ย ท่านผู้ชมกระถางนี้ก็เด่นนะคะเด่นอย่างมากเลย ใบนี้กำลังแทง กำลัง จะบานถ้าเป็นดอกไม้กำลังจะเบ่งบานนะคะใบเขากำลังจะคลี่ออกมาอย่างตัวเนี้ยอย่างแบบนี้นะคะ อันนี้คือใบอ่อนที่แทงออกมานะคะตอนนี้เขากำลังจะบ่งบอกว่า ฉันจะโชว์ความสวยงามแล้วนะ สุดยอดเลยค่ะต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่ ต้นใหญ่ สวยทุกต้นนะคะสวยทุกกระถาง สวยทุกกระถาง น่าจะมี3กระถางที่ อยากจะแบ่งปันกับท่านผู้ชมนะคะ3กระถางอุ้ยลูกฉัน อีกกระถางหนึ่งนะคะกระถางนี้ก็สวยนะคะ กำลังแทงหลอด กำลังแทงหลอดนะคะถางนี้ก็สวย สวยงามค่ะสวยงามนะคะโดดเด่นแต่ละกระถางนะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นแหละจอมทัพนะคะใบ ใหญ่ ใหญ่มากใบเขาใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก อันนี้ก็คือยอดใบอ่อน โอ้ยหน้าหนาวแล้วก็ลมหนาวมาแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็นบอนสีจอมทัพนะคะท่านผู้ชมสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะเกษตรปังๆก็จะแบ่งปันนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ4กระถางนะคะแต่ละกระถางนี้ก็ โดดเด่นแต่ละกระถางนะคะความสวยงามของเขาแต่ละใบเขาก็จะบ่งบอกให้เรารู้ว่าต้นไหนที่สมบูรณ์เต็มที่ต้นไหนที่ก็ กำลัง นะคะ สวยค่ะสวยสวยมากเลย จบคลิปนี้ก็สนใจทักมาได้เลยนะคะ แบ่งปันค่ะแบ่งปันจอมทัพ จอมทัพนะคะบอนสีจอมทัพ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเกษตรปังๆพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ